สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะครับ วันนี้เราพาเข้ามาดูยำเหมือนเดิมนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ คนกำลังเยอะเลยนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูยำเจ๊เปิ้ลแซ่บๆกันนะครับ เจ๊เปิ้ลกำลังยุ่งเลยนะ สวัสดีครับเจ๊เปิ้ล
สวัสดีค่ะ
นี่มาดูยำคอหมูทอดเลยนะนี่คอหมูทอด เมนูนี้หกสิบบาทนะครับฮอตมาก นี่นะมาดูยำคอหมูทอดเจ๊
นี่นะคะ
เปลี่ยนเขียงก่อน นี่นะยำคอหมูทอดนะหกสิบบาทนะ ใครมาลองก็ติดใจ วันนี้ได้ข่าวมีเมนูใหม่ด้วยเหรอครับ
มีค่ะปลาดุกฟูนะคะ
เป็นยำปลาดุกฟูนะ นี่คอหมูทอดเราจะทอดกันในร้อนเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่เป็นยำคอหมูทอดนะหกสิบบาทนะใครมาลองก็ติดใจ ขายดีนะครับเมนูนี้ นะคอหมูทอด นี่เป็นอะไรเจ๊ต้มแซ่บ
ค่ะเป็นต้มแซ่บค่ะ
นี่ต้มแซ่บก็มีบอกแล้วเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ เมนูท้าให้ลองนะครับยำคอหมูทอดนะครับใครลองก็ติดใจนะ นี่ มาดูยำคอหมูทอดกัน
ตะวันหลบกันดิ
มีเตรียมน้ำยำไว้เสร็จแล้วนะครับรอคอหมูนะครับ
ค่ะ เราคู่เดียวนะคะ ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ตะวันมีตำข้าวโพดไข่เค็มหนึ่ง ตำข้าวโพดไข่เค็มหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะ นี่เตรียมเครื่องไปน้องตะวันตำต่อนะครับ ไปเตรียมเครื่องตำข้าวโพดนะครับ ตำข้าวโพดไข่เค็มหกสิบบาทนะครับ ภาชนะใหม่สวยงามนะครับ ไปแล้วเตรียมให้น้องตะวันตำทางนู้นเลยนะครับ มีคอหมูทอดก็กำลังทอดกันนะหกสิบบาททอดร้อนๆเลยนะต้มยำก็ทำตำก็ตำนะครับ วุ่นวายไปหมดนะครับวันนี้ นี่ต้มแซ่บ นะเจ็ดสิบบาทต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะนี่เป็นไง ไปส่งที่โต๊ะนะครับ ดูยำคอหมูทอดหกสิบบาทนะ เมนูยอดฮิตนะครับเมนูนี้ ใครมาลองก็ติดใจนะครับผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่ยำคอหมูทอดหกสิบบาท
นี่นะคะตำข้าวโพด
นี่ตำข้าวโพด
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะจุกๆ นี่มาดูยำคอหมูทอด นี่ก็หกสิบนะครับนี่ ส่งที่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเมนูอะไรเจ๊
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูบอกแล้วมีหมดทุกอย่างนะ
ลาบมีน้ำตกมีนะคะ
ลาบน้ำตกต้มยำต้มแซ่บมีหมดนะครับ นี่มาดูลาบหมูหกสิบบาท นะลาบหมูหกสิบบาทนะครับ มีครบจบร้านเดียวนะครับ ทั้งส้มตำทั้งยำทั้งน้ำตกลาบหมูนะครับ ต่อไปยำอะไรครับเจ๊
ไข่ปลาลิเซียวค่ะ
ยำไข่ปลาเลเซียวนะชุดละร้อย นี่เน้นยำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ
พอมีส้มตำต่อ นี่ยำไข่ปลาเลเซียวชุดละร้อยนะไข่เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับนี่
เดี๋ยวต่อเลยนะ ของพี่มียำปูมานะ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะหมุนด้วยนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ รับประกันความแซ่บนะครับร้านนี้ การันตีจาก YouTube หลายๆท่านที่มากินนะครับ ดารายังมากินนะร้านนี้
ได้ยังคะ
นี่ยำไข่ปลาเลเซียวมาแล้ว ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะยำไข่ปลาเลเซียว นี่หนึ่งร้อยบาทเป็นไงจุกๆไปแล้ว
โต๊ะเดิมแล้วค่ะตำส้มตำคือครบละเดี๋ยวจะต่อปูม้า
มาดูยำปูม้าต่อนะ ยำปูม้าแปดสิบบาทนะครับ มาตัวใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้
อันนี้ครบแล้วนะตะวันสองสี่หกอย่างครบแล้วนะคะขาดส้มตำอย่างเดียวนะลูก จ้าเชิญเลยค่ะ ตะวันจ๋าวานเอาเมนูให้ลูกค้าก่อนเลยค่ะลูกอันดับแรก
มียำปูม้านะ
พี่เผ็ดปะ ปานกลางค่ะ ปานกลาง
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
ได้จ้า
นี่
ต่อตำปูปลาร้าค่ะต้มยำรวมมิตรยำเบคอนค่ะสามอย่างค่ะ
ขอถ้วยไม่คิดเงินเพิ่มนะ
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บนะคะ แล้วต่อเลยค่ะ จ้าแป๊บนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่กำลังทำให้นะคะแป๊บนึง
มียำปูม้าแปดสิบบาท นี่ ขอถ้วยไม่คิดเงินเพิ่มนะครับร้านนี้ ไม่ว่าจะใส่กล่องขอถ้วยไม่มีคิดเงินเพิ่มนะ ไปแล้วใส่ถุงกลับบ้านยำปูม้าแปดสิบบาท นะลูกค้ามาก็จะจดที่หลักเลยนะครับจดแล้วปักที่หลักเลยนะครับ ก็นั่งรอ ลูกค้าจะนั่งรอหน้าร้านนะครับ นั่งรอที่ร้านนี้บรรยากาศในร้านหน้าร้านนะครับลูกค้านั่งรอ นี่นะครับ ต่อไปเมนูอะไรเจ๊
ค่ะอันนี้จะเป็นยำปลาดุกฟูนะคะ
นี่ยำปลาดุกฟูมาแล้ว
เราจะต่อของน้องสามอย่าง ต่อด้วยตำปูปลาร้า ใช่จ้า ตำอะไรไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออ๋อใช่ใช่จ้า
มาดู เชิญนั่งเลยครับ ลูกค้ามาจะเข้าไปที่ร้านนะครับนี่บรรยากาศในร้านนะ ดูยำปลาดุกฟูนะครับเดี๋ยวเรา เมนูใหม่เลยนะขายดีนะครับเมนูนี้ เดี๋ยวเราพามาดูเมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นน้ำยำนะคะ
อันนี้เป็นน้ำยำปลาดุกฟูนะนี่ สองนับหนึ่ง มาดูยำปลาดุกฟูยำปลาดุกฟูเมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อยู่เป็นกำลังใจกันนานๆนะครับนี่ยำปลาดุกฟู
จัดให้ดู จัดวางเลยค่ะ
เจ๊ก็จะไปเอาปลาดุก ปลาดุกทำเองนะครับร้านนี้ ปลาดุกเราทำเองกับมือเลยนะครับ มาทอดกันร้อนๆกรอบๆนะครับ นี่มาแล้วปลาดุก
จะเป็นเนื้อปลาล้วนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะราดน้ำยำ
นี่ นี่ปลาดุกทำเองนะ แล้วก็จะโรยถั่วอีก
อ่า
นี่นะชุดนี้แปดสิบบาทนะยำปลาดุกฟูนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อย เจ๊ถือเลย นะยำปลาดุกฟูแปดสิบบาท
ไม่อยู่เหรอ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ มาก็ แวะมาชิมได้นะครับอย่าลืม กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ มาเรามีโต๊ะนั่งนะลูกค้าเต็มร้านแล้วนี่ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ